เอาใครจะชนะ ใครเก่งคนนั้นก็ได้อะแย่งไป แย่งไป อืมอืมใครเก่งคนนั้นก็ได้ เอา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 ใครเก่ง
Iso koira.
ใครเก่งคนนั้นได้อะใครเก่งคนนั้นได้ อ่ะแย่งให้ได้เลย แย่งให้ได้ ใครเก่ง ใครเก่งกว่ากันอะเอาเอาแย่งให้ได้นะ แย่งให้ได้นะ อืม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 ใครเก่ง ใครแข็งแรงคนนั้นก็ได้ไปอ่ะ ของเล่นอ่ะ อ่ะ Kuka voima? Kuka voima?
Tää leikitään tiikerileluilla.
อืม